Nerd Review.
Wednesday Addams is here. It's Addams with two D's, like padded room.
สวัสดีครับ นี่คือ Nerd Review กับนาดานะครับ วันนี้เราจะมารีวิวซีรีส์เรือธงอีกหนึ่งตัวของ Netflix ในปีนี้นะครับ ที่ถูกปล่อยออกมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ซีซั่นที่ สอง ของ Wednesday นะฮะ Wednesday Addams นะฮะ คุณหนูสุด uniqueness แห่งบ้าน Addams Family นะครับ เป็นเรื่องราวในปีที่ สอง ของชีวิตการเป็นนักเรียนใน Nevermore Academy ของ Wednesday ก็เป็นการยกโขยงกลุ่มตัวละครเดิมๆที่หลายคนอาจจะตกหลุมรักไม่ว่าจะเป็น Enid Sinclair นะครับแล้วก็เพื่อนๆใน Nevermore และขณะเดียวกันนะครับซีซั่นนี้นะฮะความเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นใน Nevermore เช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นครูใหญ่คนใหม่นะครับซึ่งแสดงโดยสตีฟ บุสเซมีนะครับการเข้ามามากขึ้นของครอบครัวอดัมส์นะครับก็อาจต้องรวมน้องชายตัวแสบของเขาอย่างพักซี่นะฮะซึ่งก็เข้ามาเรียนใน Nevermore เช่นเดียวกันนะฮะรวมถึงเจ้าคุณพ่อนะครับอย่างโกเมสแล้วก็เจ้าคุณแม่อย่างมอร์ทิเชียนะครับซึ่งก็จะมีบทบาทมากๆสำหรับมอร์ทิเชียนะครับครั้งนี้เป็นยังไงบ้างหลังจากดูจบกันไปนะครับแปดตอนด้วยกันซึ่งความจริงอ่ะมันมีการแบ่งออกมาเป็นสอง part ด้วยกันเนาะก็คือ part แรกเนี่ยเราดูไปก่อนสี่ตอนนะฮะแล้วเราก็ค้างตึงไว้อย่างนั้นเกือบเกือบเดือนนะฮะแล้วก็มาดู part ที่สองต่อในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็จบไปสำหรับซีซั่นที่สองเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็บอกประกาศข่าวให้รู้กันซีซั่นที่สามมารอท่าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราเดากันได้แน่ๆเลยคือ Wednesday Addams ยังไม่ไปนะฮะยังไม่ตุยนะฮะ <laughs> จบแต่มันจะเกิดอะไรขึ้นในซีซั่นสองอันนี้ผมขอเก็บเอาไว้ก่อนแล้วก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณดูแล้วคุณก็รู้ไปกับผมแหละแต่ถ้าเกิดคุณยังไม่ดูคุณก็ไปลองดูเอาเองอ่ะคราวนี้ความรู้สึกของผมที่มีต่อซีซั่นสองนะครับต้องบอกอย่างนี้ว่าการที่มันแบ่งภาคออกมาเป็นสอง part อันนี้คือปัญหาข้อหนึ่งความจริงมันเป็นเรื่องที่ผมคิดว่า Netflix ควรจะรู้ตั้งนานแล้วล่ะนะครับว่าการแบ่งซีรีส์ออกมาอย่างเงี้ยมันอาจจะดีในแง่ของการโปรโมทเนาะเหมือนกับจะสามารถมีแผนการตลาดได้สองขยักก็คือขยักแรกก็คือโอเคอ่ะปล่อยมาก่อนสี่ตอนอ่าทำนู่นนั่น พี อาร์ จนกระทั่งถึงจุดหนึ่งมันก็จะพอสามารถเก็บกระแสโอเคมาอาจจะมีกระแส fade ลงมาหน่อยแล้วก็ดันกระแสกลับขึ้นมาอีกรอบนึงหลังจากที่มี phase ที่สองแต่ผมก็รู้สึกว่ามันมันคล้ายๆกับตอนที่เราดู Squid Game กันแหละนะครับ Squid Game ที่มันซีซั่นล่าสุดที่เราดูจบกันมาเนี่ยมันก็มามาแนวนี้เหมือนกันคือก็ไม่รู้ว่าเขาเชื่อในฟังก์ชันนี้ขนาดนั้นเลยเหรอเลยเดิน way นี้ซึ่งเดี๋ยวจะมี way แบบนี้เกิดขึ้นอีกใน Stranger Things นะครับที่ก็จะมาในช่วงปลายปีนี้สิ้นปีนี้แหละนะครับก็อันนี้ก็หวัดกลัวอยู่นิดๆเหมือนกันนะฮะว่าคืออย่างนี้ไอสิ่งที่ผมรู้สึกกับ Wednesday ก็คือความที่มันขยักแรกอะขยักที่มันจบสี่ อี พี เนี่ย อี พี ที่สี่เนี่ยมันทำเอาไว้ดีมันทำไว้ดียังไงทำเอาไว้ในแง่ของการที่มันสามารถ build tension ของเราให้เรารู้สึกถึงความตึงอะมีความตึงๆในช่วง ท้ายเรื่องอะจบแบบที่แบบโป้งจบแบบที่ Wednesday ทะลุออกจากหน้าต่างมาแล้วก็หล่นลงมาตุ๊บคือเรารู้แหละว่าตัวละครนี้ยังไงมันเป็นลูกสาวของบรูซวิลลิสคนหนึ่งอะไรอย่างงี้ <laughs> หมายถึงคนอื่นตายยากอะไรอย่างงี้นะฮะแต่ก็เราก็ยังรู้สึกว่าคือคือการที่คุณจบแบบนั้นอ่ะมัน build tension เอาไว้ได้ดีมากๆเลยไงแล้วโอเคเราเข้าใจว่ายังไงสุดท้ายนางต้องฟื้นอยู่แล้วแหละพอนางฟื้นกลับขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำต่อไปคืออะไรคือคุณจะต้องกลับไปบิวขึ้นไปใหม่อันนี้แหละคือปัญหาคือถ้าเกิดคุณทำขยักแรกเอาไว้ได้ดีเนี่ยขยักสองมันก็จะเป็นปัญหาเช่นเดียวกันถึงต่อให้ระดับผมใช้คำว่าถึงต่อให้ระดับทิมเบอร์ตันน่ะทิมเบอร์ตันเป็น visionary director ของเรื่องราวเนี้ยมันก็ไม่ใช่งานที่ง่ายสำหรับเขานะและนี่แหละคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าการกลับมาของ Wednesday Season เนี้ยมันมันเหมือนจะดีนะแต่มันก็ยังมีอีอะอีอะอยู่ประมาณนึงอยู่เหมือนกันอะไรอย่างงี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราพูดในระหว่างเส้นทางไม่ว่าจะเป็น part หนึ่งหรือ part สองเนี่ยอันนี้เราก็พูดตรงๆเลยว่าเราสามารถหล่อเลี้ยงความรู้สึกอยากดูแต่อยากติดตามไปได้ด้วยตัวละครเนาะไม่ว่าจะเป็นเจนน่าออเตกาน้องเอมม่าไมเชอร์นะครับหรือกระทั่งตัวละครใหม่ๆที่มีเข้ามาเพิ่มสีสันคือพูดง่ายๆว่าในแง่ของตัวละครอ่ะมันทำออกมาได้น่าสนใจมันสร้างคู่ conflict สร้างคู่ประเด็นใหม่ๆขึ้นมาอย่างตัวละครที่หลายๆคนน่าจะเผลอตกหลุมรักไปเหมือนกันก็คือตัวแอกเนสเหมือนจะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อพร้อมจะ team up ในเชิงของคู่หูไม่ว่าจะเป็นทางฝั่ง Wednesday หรือกระทั่งทางฝั่งอีนิดก็ได้เช่นกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันก็น่าสนใจในการที่มีตัวละครเด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่งขึ้นมาอะไรอย่างงี้นะครับและเดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าพอมาซีซั่นที่สามซีซั่นต่อไปเนี่ยจะใช้ตัวละครนี้ยังไงให้มันกลายเป็นสามประสานที่ทำงานร่วมกันแล้วมัน work อ่ะโอเคไอซีซั่นสองเนี่ยมันก็เริ่มเห็นอะไรบางอย่างแหละแต่ถามว่าแน่นอนด้วยความที่มันจะต้องผลักดันทั้งฝั่งเรื่องของทาง Wednesday แล้วก็อีนิดมันก็มีเรื่องของการเป็นมนุษย์หมาป่าของเธอด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเลยทำให้ Agnes เหมือนถูกสร้างมาเพื่อเป็นการ introduction ซะมากกว่าในซีซั่นนี้นะครับนี่คือส่วนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าโอเคมันมีวิธีการบริหารจัดการตัวละครที่ที่ก็ยังสนุกอยู่ดีนะแต่คราวนี้สิ่งที่จะเป็นอีกหนึ่งประเด็นปัญหาสำหรับผมเองก็คือตัวเรื่องอ่ะพล็อตอ่ะมันจะมีความยุบยับมากขึ้นยุบยับนี้คืออะไรหมายถึงว่ากองเรื่องแรกที่ดูในช่วง part หนึ่งเนี่ยมันมันก็มีกองเรื่องของมันอยู่นะแล้วพอจบกองเรื่องที่หนึ่งปุ๊บอ่ะมันก็มีกองเรื่องหนึ่งมารอซึ่งความจริงมันลิงก์กันไหมมันลิงก์กันแหละแต่มันก็จะมีคือเรื่องบางเรื่องที่ผมรู้สึกว่ามันใส่เข้ามาแล้วมันไม่ได้มีมันไม่ได้มีความ useful ขนาดนั้นน่ะโดยเฉพาะอ่าช่วงที่เกิดขึ้นใน part สองเนี่ยอันเนี้ยมันจะมีอยู่ประมาณ สองสาม ประเด็นประเด็นหนึ่งผมยกขึ้นมาได้เลยก็คือประเด็นของการปรากฏตัวของตัวละครที่ Lady Gaga เป็น cameo แล้วก็ <laughs> อันนี้มันก็อาจจะมีคนแบบเหน็บนางนิดนึงว่าเอ๊ะนางก็คงแบบค่าตัวแพงมากอะไรอย่างเงี้ยเขาคงไม่กล้าจ่ายเยอะอะไรก็เลยให้มาเล่นแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็คิดกันไปนะฮะแต่ผมก็รู้สึกว่าคือเข้าใจนะว่าเหมือนกับอยากจะทำให้ตัวละครนี้มันเป็นเป็นตัวละครที่มันมีความสำคัญอะแต่การใช้ Lady Gaga แค่นั้นอะแล้วเมื่อเทียบกับประโยชน์ของมวลเรื่องอะผมว่ามันมันน้อยไปหน่อยนะครับอันนี้คือจุดหนึ่งนะฮะแล้วก็ยังมีอีกผมผมว่ามีอีกประมาณนึงแหละอันนี้ที่ผมยกมาจุดหนึ่งแล้วกันที่ผมรู้สึกว่ามีปัญหาแล้วมันเป็นอย่างนี้ประมาณนึงในช่วง part two ผมถึงบอกไงว่า part แรกอะพอคุณเลี้ยง tension มาอย่างดิบดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอถึงจุดที่คุณตกอะแล้วคุณต้องกลับขึ้นไปใหม่อันเนี้ยจุดที่กลับขึ้นไปใหม่เนี่ยแหละคือปัญหาของสิ่งที่เกิดขึ้นใน Wednesday Season 2 เอางี้เทียบกันแบบปอนต่อปอนซีนจบของ part หนึ่งกับซีนจบของ part สองใครจะว่ายังไงไม่รู้นะแต่ผมรู้สึกว่าซีนจบของ part หนึ่งมันยังมีความโอเคกว่ามันยังมีความรู้สึกทั้งสนุกกว่าทั้งเข้มกว่าถึงแม้ว่าไอฉากจบของไอตัว part สองเนี่ยมันคือฉากจบประเด็นเกี่ยวกับความหลังของครอบครัวอาดัมส์ด้วยในส่วนหนึ่งอะไรอย่างนี้แต่การ build tension อ่ะมันมันไม่ได้ build มาดีเท่ากับตัว part หนึ่งแหละพูดง่ายๆอันนี้เลยสิ่งที่ผมรู้สึกว่าแอบผิดหวังใช้คำว่าแอบผิดหวังประมาณหนึ่งแล้วกันสำหรับตัวซีซั่นที่สองนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราพูดกันโดยภาพรวมแปดตอนมันก็ยังสนุกไหมมันก็ยังสนุกมันก็ยังมีความเพลิดเพลินมันก็ยังมีตลกโปกฮาอะไรของมันไปถ้าเกิดจะมองโดยภาพรวมแล้วผมรู้สึกยังไงกับ Wednesday Season 2นะครับผมจะให้คะแนนซีซั่นที่สอง แปดเต็มสิบนะครับก็ให้ประมาณนี้แล้วกันหักเยอะไปนิดนึงในส่วนของช่วงนั่นแหละที่ผมว่า part สองเป็นเรื่องสำคัญเลยที่ผมว่ามันค่อนข้างจะมีปัญหาคือเอาจริงๆกับผมพูดตรงๆเลยว่าซีซั่นสองอ่ะมันมีมันมีเรื่องที่มันซีเรียสเข้มข้นกว่าซีซั่นแรกด้วยซ้ำอ่ะผมว่ามันน่าเสียดายที่ว่าอีการบิวเพื่อให้มันตึงเครียดอ่ะผมว่าซีซั่นสองมันควรจะไปได้ไกลกว่านี้แต่เนี่ยมันกลายเป็นว่าผมยังอิงกับความจบของซีซั่นหนึ่งแล้วผมรู้สึกกับมันมากกว่าซีซั่นที่สองแล้วแหละอันนี้ประเด็นมาอยู่ตรงนี้นะครับและจบแต่เพียงเท่านี้กับ Wednesday Nerd Review นะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ